คลิปนี้ผมจะไปลงเหมืองครับ ผมจะไปหาแร่ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็มีไม้นะครับ ผมก็จะเอาไม้ไปด้วย แล้วก็เก็บพวกไว้แล้วก็เอาไม้ไปอีกนะครับ แล้วก็ถ่านไปด้วย ไม้จำเป็นมากในการลงถ้ำ มันอันตรายนะครับ เราขาดไม้ไม่ได้ เราเอาไว้คราฟของได้นะฮะ เอาไปสักประมาณ ยี่สิบก้อน ยี่สิบก้อนน่าจะพอนะครับ ท็อตแค่นี้ก็น่าจะพอเหมือนกัน แต่ขวานไม่จำเป็นก็ได้ ต่อไปเราก็จะคราฟท็อต จะทำไม้ก่อน เอาแค่นี้ก็พอแล้วเพราะฐานสำคัญ ใช้เยอะไม่ได้ ไม้ไหม ไม้เอาไปแค่ แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้ำที่ผมคิดว่าจะลงก็เป็นถ้ำนี้นะครับ ถ้ำตัวนี้เยอะมาก เราก็จะไปตรงนี้ หาถ้ำก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เจอถ้ำเลย เราต้องหาถ้ำก่อน ก่อนที่จะลง นี่นะครับ เราก็เจอถ้ำแล้วนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าถ้ำใหญ่ไหม โอเค มันไม่ใช่ถ้ำนะครับ มันเป็น มันเป็นเหมือน สระน้ำใต้ดินแต่ว่า ดังนั้นเราก็จะไปหาถ้ำอื่น เปลี่ยนแผนครับ เราไม่ลงถ้ำแล้ว เราว่า ผมจะ ผมจะทำเป็นเหมืองลงไปเองนะครับ ผมจะไม่ลงถ้ำแล้ว ทำเป็นเหมืองลงไปเอง น่าจะง่ายกว่า น่าจะเจอเหล็กเยอะกว่า ผมว่าเราขุดตรงนี้ก็ได้ ขุดตรงนี้ดีกว่า น่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ที่เราด้วย อยู่ใกล้พื้นที่ที่เราอยู่ เราก็ต้องขุดจนไปถึงวัยสักประมาณสิบห้านะครับ เราขุดไปถึงวัยสิบห้า เป็นวัยที่มีเหล็กเยอะที่สุด อ่า ตอนนี้เราก็ถึงวัยสิบห้าแล้วครับ แต่ว่าเราเจอเหมือง เหมืองใหญ่มาก เหมืองใต้ดินนะครับ เราขุดมาดีๆแล้วก็เจอ มี skeleton ทำไงดี ขุดลงไปก่อน แล้วก็ขุดลงไป นะครับ ขุดลงไป skeleton น่ารำคาญมาก เดคิปเปอร์ อ่า ต่อไปเราก็จะไปตี skeleton นะครับ แล้วก็จะไปฟัน skeleton เราก็เจอซอมบี้นะครับ เราก็จะตีซอมบี้เหมือนกันนะฮะ เราก็เจอ skeleton อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะไปฆ่ามันนะฮะ เราก็จะไปยิงมัน เราเจอสองตัวครับ เราเจอเพิ่ม เรากินก่อนครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปยิงมันฮะ เราก็จะยิงมัน โอเคเลยยิงตาย ยิงตายหนึ่งตัว ต่อไปตัวที่สองครับ แล้วก็ฟันนะครับ ในเวอร์ชัน Bedrock ใน skeleton ก็จะฟันรัวนิดนึงนะ แล้วก็พยายามที่จะแบบโล่ใช้โล่ครับ โล่สำคัญมาก เวอร์ชัน Bedrock ถ้าพูดตามประสบการณ์นะครับ Bedrock เล่นยากกว่า Java ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยฆ่ามังกรได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตายนะฮะ เราตายแต่ว่าเราก็เออโอเคครับ เราไม่ได้ save เตียงไว้นะฮะ เราก็ไม่ได้ save เตียงไว้นะครับ แล้วมันก็จะตัดไปตอนที่ผม โอเคครับ part นี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เราจะไปเริ่ม season ใหม่ดีกว่านะฮะ เริ่มกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ